สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผศบีที ชาแนล วันนี้วันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ยังอยู่ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณ เมื่อเข้าเขตพุทธาวาสเสมือนหนึ่งยืนอยู่อีกโลกหนึ่ง มองขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นเทวโลก ก้าวย่างขึ้นไปผ่านบันไดพญานาคคู่ ที่บรรจงสร้างอย่างสวยงาม ขนาบข้างด้วยสิงห์คู่ขนาดใหญ่ ผ่านประตูสวรรค์โค้งทรงสี่เหลี่ยม ย่อมุมไม้24 ปลายมุมประดับตกแต่งด้วยพญานาค ปลายหางไปจรดที่ชั้นถัดไป ซึ่งมี5ชั้นลด แต่ละชั้นมีมุก แต่ละมุกประดิษฐานพระพุทธรูป ชั้นที่5เป็นทรงบัวตูม หน้าบันประตูเป็นนาคคู่ ปลายหางเกี่ยวพันกันเป็นลายกนก หน้ามุกชั้นที่1มีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรประทับยืนสองข้าง ประดับตกแต่งด้วยลายกนกเพลิงและลายดอกพิกุล ลงสีทองเหลืองอลามงดงามมาก ผนังประตูทั้งสองด้าน ตกแต่งด้วยประติมากรรมเทพบุตร เทพธิดาแบบกึ่งลอยตัว ยืนประนมมือประหนึ่งคอยต้อนรับนักบุญซึ่งจะเกิดมาเป็นเทพในอนาคต เหนือเทพบุตรเทพธิดาขึ้นไปเป็นประติมากรรมพระพุทธรูป ปางปราบมารกึ่งลอยตัว ประทับบนรัตนบัลลังก์ส่วนเพดานจำลองเป็นสวรรค์พร้อมด้วยเทวดาคอยตรวจตราผู้เดินผ่านไปมา เมื่อเดินผ่านเลยประตูเข้าไปพบกับปริศนาธรรมความดีกับความชั่ว เท้าความถึงคติไทยที่กล่าวถึง พระอิศวรได้สร้างจันเทพบุตรจากเทพธิดา15นาง บดปนเป็นผงห่อด้วยผ้าสีขาวนวลพรมด้วยน้ำอมฤตได้บุรุษรูปงาม มีสีผิวกายขาวนวลมีอารมณ์อ่อนโยน เป็นตัวแทนของความดี ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ เป็นเทพบุตรองค์หนึ่งในเทพทั้ง 33 องค์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานกว้าง 2,352 กิโลเมตร ข้อมูลจากวิกิพีเดีย อีกด้านหนึ่ง พระอิศวรได้สร้างเทพราหูจากหัวกะโหลก 12 หัว บางตำราว่าสร้างจากผีขโมด12 ตัว หมดปนเป็นผงห่อด้วยผ้าสีทองพรมน้ำอมฤต ได้เป็นพระราหูมีกายสีนิลออกไปทางทองแดง ให้ผลในทางลุ่มหลงมัวเมา เป็นตัวแทนของความชั่วร้าย เป็นเทพในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ประติมากรรมชิ้นนี้ ช่างได้ถ่ายทอดจินตนาการได้อย่างลึกซึ้ง และทันสมัยทันเหตุการณ์ และแฝงด้วยอารมณ์ขัน สังเกต เทพราหูทั้งสององค์ องค์หน้าชู3 นิ้ว สัญลักษณ์ความรัก บอกว่ารักนะทุกคน ส่วนองค์หลังยกขวดน้ำอมฤต สื่อความหมายไปทางมัวเมา ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ อธิบายได้ว่าในโลกนี้มีสองด้านคู่กันเสมอ คือ มืดกับสว่างความดีกับความชั่วขาวกับดำ ตามตำนานการเกิดเทพทั้ง9องค์ จันทเทพบุตรกับเทพราหูเป็นศัตรูกัน แต่มาช่วยกันยกระฆัง ซึ่งที่ระฆังมีข้อความว่า ไปมาแล้ววัดแสงแก้วโพธิญาณ อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย เป็นการสื่อความหมายว่าแม้จะอยู่กันคนละฝั่ง ไม่เป็นมิตรกัน แต่ก็สามารถช่วยกันช่วยเหลือทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้ และเสียงระฆังที่ตีนั้น จะดังกึกก้องไปถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พร้อมบริวาร ที่รายล้อมอยู่ณมณฑลแห่งนี้ และดังไปถึงสวรรค์ทุกชั้นฟ้า เพื่อเป็นสักขีพยานว่า ข้าพเจ้าได้มาวัดแสงแก้วโพธิญาณและได้ทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้ว มองไปทางพระวิหารสวยงามตามศิลปะล้านนา ประหนึ่งเทพวิมาน สองข้างเชิงบันได มีวิมานท้าวจตุโลกบาลนั่งถือบัญชีบุญและบัญชีบาป คอยตรวจตราพฤติกรรมมนุษย์ ใครทำดีจดชื่อลงบัญชีบุญ ส่งไปยังพระอินทร์ ใครทำชั่วจดชื่อลงบัญชีบาป ส่งไปยังเทวทูต และส่งต่อไปยังพระยายมพบาล เพื่อตัดสินว่าจะให้อยู่นรกขุมไหน ตรงบันไดมีพญานาคเจ็ดเศียรสองตน ลงสีทอง เหลื่อมเขียว ทอดลำตัวยาวไปตามราวบันไดขึ้นพระวิหาร ก่อนเข้าพระวิหารพบกับท้าว เวสสุวรรณในร่าง สีแดง กับ ร่างสีทอง เฝ้ารักษาประตู ร่วมกับสัตว์ในตำนานคือคชปักสี เสริมให้ประตูทางเข้าพระวิหาร ดูน่าเกรงขามสำหรับภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ดูหน้าบันพระวิหารกันหน่อย เป็นประติมากรรมล้านนาที่วิจิตรงดงามมาก ทุกองค์ประกอบประดิษฐ์ตกแต่งเป็นสามมิติ ส่วนหน้าสุดน่าจะเป็นแรงบันดาลใจมาจากโจโวสากยมุนี หรือโจโวลินโปเช ซึ่งเป็นพระพุทธปฏิมาที่ชาวทิเบตเคารพบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ประดิษฐานอยู่ที่วัดโจคัง ในนครลาซา เมืองหลวงของเขตปกครองตนเองทิเบต หรืออีกคติหนึ่ง อาณาจักรล้านนา อาณาจักรล้านช้าง อาณาจักรขอม ได้รับคตินิยม การสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์มาจากอินเดียตามคัมภีร์มหายาน ที่มีมงกุฎกลองสอทับทรวง ฉลองพระบาทเป็นต้น ส่วนยอดของมงกุฎมาจากหางพญานาคคู่ที่โอบล้อมไปตามส่วนโค้งของมงกุฎ แล้วไปบรรจบเกี่ยวพันกันเป็นยอด อ่อนช้อยสวยงามมาก โดยมีนกยูงลำแพนอยู่ภายในมงกุฎ และตกแต่งหน้าบันส่วนนี้ด้วยลายกนกเพลิง ลงสีทองเหลืองอลามสวยงามยิ่งนัก ส่วนในไปจนสุดหน้าบันมองได้เป็นสองมิติคือ มิติหนึ่งเป็นฐานชุกชีหรือแท่นรองรับหยกเขียว อีกมิติหนึ่งเห็นเป็นภาพรางๆ ประหนึ่งภาพในความฝัน มองเห็นเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ชมความงามหน้าบันจนเพลิน ภายในพระวิหารยังมีอะไรให้ชมอีกมากมาย องค์พระประธานสีทองเหลืองอร่าม มีพระนามว่าหลวงพ่อพระแสงแก้วโพธิญาณ เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องปางปราบมาร หน้าตักกว้างประมาณ 99 เซนติเมตร สูงประมาณ1 เมตร 59 เซนติเมตร ประทับบนฐานชุกชีหรือพระแท่นบัลลังก์ เสาพระอุโบสถทรงกลม ลงสีทองลายดอกพิกุลบนพื้นสีดำ จิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพพระพุทธเจ้าโดยรอบจะนับจะประมาณไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีท้าวจตุโลกบาลพร้อมบริวาร ปกปักรักษาคุ้มครองภายในพระวิหาร ยกเว้นท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นอธิบดีแห่งยักษ์ นั่งเฝ้าอยู่หน้าประตู
Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā Surā siddhibrahmā ca indā catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai senamerurājabala narajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagantho, jaya jaya gajagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇṇamukhayātrā, jita jita senārī puna suddhi naradī, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya.